ลุงคะ ฉันพาลูกค้ามาให้ค่ะ
เออ ไหน เออ มาตามมาอยากได้แบบไหนล่ะ
ฉันอยากเป็นอย่างเขาเน่ะ
เธอ โอ้โห นี่แน่ใจนะ
ค่ะแต่นี่ครั้งแรกฉันตื่นเต้นจังเลย
เออคือแบบนี้ฉันก็เพิ่งทำครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน
ปกติทำแบบจีนใช่ไหมคะ
บอกตามตรงส่วนใหญ่ฉันก็ทำแค่หน้าคน
หืม
แล้วจะทำขนด้วยไหมอ่ะ
ขนอะไร
เอาก็มันมีขนไปทั้งตัวแบบนี้
หืม พวกเขาขนเยอะกว่าพวกเรา แต่ปกติก็ดูไม่ออกนะ
ยังไงก็ดูออก
มืออาชีพจริงๆแต่ฉันไม่เอาขนดีกว่า
แหมงั้นก็น่าเสียดาย จะมีผลอยู่แค่สองวัน ง่ายมากแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ ฮะ โอ้เดี๋ยว อืม
หมอคะฉันอยากได้จมูกที่เชิดเชิดหน่อย
อืม โอ้โห นี่ถ้าเชิดกว่านี้อีกมันจะกลายเป็นหม้อสุกี้ไปนะ
หม้อสุกี้
ตามใจจัดให้ตามที่เธอชอบแหละ
หมอคะทำไมเอาแต่มองกอริลลานั่นล่ะ
โอ้ยไม่มองแล้วจะทำยังไงอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เธอจะทำหน้าให้เหมือนมันนี่
หืม
เอา
ฉันไม่ได้เอาหน้านี้หน้านี้ต่างหาก
เอาแล้วก็ไม่บอกก่อนน่ะ
กระจอกอะ
เดี๋ยวอย่าดูเลยรับไม่ได้หรอกวางใจได้